แล้ว พี่พี่จะไปถือแล้วทำไมพี่ถือของตี
<laughs> มาจะเก็บหรือเปล่า
ตรงนี้มีเลื่อย
เฮ้ยลองลองใช้กับเลื่อยไหม อาจจะต้องลองใช้กับของหนัก
เหมือนมันใช้กับตัวคนเลย
ใช้ไม่ได้
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นปล่อยปล่อย
สวัสดีครับ
ปล่อยปล่อย กดปล่อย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 
ก็ได้แล้วนี่ไม่ใช่หรอ ถือไว้ส
นี่ไง
พี่ว่ามันิแปลกๆนะ
<laughs>
ว่ามันแปลกๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว นิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน ความความ ความชิบหายที่แท้ทรู
โอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูถอดเลย กูถอดออกจากอันนี้เลย
อืม
เก็บไว้ที่
ลบลบ
กลาย
หนึ่งก็ได้
ลบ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 
มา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 
แจกันค่ะแจกันค่ะ
อ่า
ไอ้เมื่อกี้มันอะไรอ่ะไข่กลับด้านเหรอ
มึงมึงเข้ามามึงเข้ามากูกูกูจะอ้วกกูจะไปอ้วก
เอา
เออ
ไม้พูดเฮนชิน
อ้วกใส่เอเลี่ยนเลย
มึงว่าเห็นชิน
เอเลี่ยนเลย อ้วกใส่เอเลี่ยนอ้วกใส่เอเลี่ยน
เห็นชิน เห็นชินเห็นชิน เห็นชิน เห็นชิน
อุ้ยของใหญ่
เห็น เห็นชิน เห็นชิน เห็นชินเออ มึงอ้วกดิมึงอ้วกอีกมึงอ้วกอีก มึงอ้วกอีกดิเฮีย ไอ้ที่อย่างงี้มันไม่อ้วกวะ อ๋อมันดูดมันดูดโอ้โอ้โห โอ้โหโหลไป โอ้มันดูดเลือดกูแอะ
เ
ว้าว กูอีกแล้ว
น่าจะได้นะ
ฮ้ย
ได้ได้ได้
ได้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 
เอ๊ะ
อิ่มหนำกระมังหม้อ ปัดดีปัดดี
ทำไมคุณทำไมคุณได้แต่ซัมเตอร์แป้ง
เข้าไป
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วตารางตารางสีมงคลหลอกนะ
เฮ้ย
มีลงมามีลงมา
โอ้โห ไอ้ต้าไปอยู่บนนั้นได้ยังไงวะนะ
พี่ คุย ไม่เอ้ยคุยโดนแค่นี้
ไอ้ถุงเงินมันออกมาอยู่นอกรถ นี่ไงเหตุผล
นี่เดี๋ยวเจอน้องชิด
พี่บอก
มึงพอได้ไหมมึงเลิกโยนโอ้โหไม่เหลือแล้วนะ โอ้โห บอกเลยว่ากำหมัดแล้วอะ
ไอ้เป็ดนี่มันเป็ดจริงๆนะ
ไอ้เป็ดนี่มันเป็ดแบบเป็ดขั้นสุดอะเฮ้ยมึงดูดิตังค์แบบ
เหลือเท่าไหร่วะน่ะ
เออแบบหลายพันอะหายไปเป็นหมื่นอะ เฮ้ย
เด็กเหี้ยนี่แหละ เออพ่อคำตังกูลดหน้าที
อุ้ยยังไง
เป็นเด็กดีนะหนูน้อย
โอ้แบบเสีย เด็กดีนะหนูน้อย โอ้โหนั่นเด็กไม่ดี
แค่นี้อีกแล้วเหรอ
บอก บอกเลยว่าชี้ชี้ร้อนอ่ะตอนนี้ชี้ร้อนมากอะบอกได้คำเดียวอ่ะว่าแบบ กำหมัดอ่ะ
เหี้ยชิบหายเลยกูไอ้ กูสายยกขึ้นโอ้
โอ้โห
เพื่อนละหนึ่ง โอ้
ดูดิ
ย เอ้ย เอ้ย
คือแบบไม่ชี้อะกูกำหมัดอะ เฮ้ยเฮ้ย เท่ พอดีเลยนะ พอดีเลย แบบปลดหนี้กันได้ทั้งหมู่บ้านอะอันเนี้ย ที่ฟื้นคืนตื่นตัว กลับมาโลดแล่น
ยิดแม่ใครมาตีกองกีฬาสีเวลานี้แม่ง
ถามจริง
นั่งฟังมาเป็นชั่วโมงแล้ว
ถามจริง ห้าทุ่มเลยนะมาตีกองกีฬาสี
เนี่ยได้ยินเหรอพี่
ปรุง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 
โป๊ตึงๆก็โป๊ตึงๆ
อ่ะ อ๋อทำดีแล้วชี่ทำดีมากแล้วชี่ ใครจะแย่งแย่งเลยพี่ยกตำแหน่งนี้
ยกตำแหน่งนี้ให้ชี้เหมือนกัน
พี่ยกตำแหน่งนี้ชี่ เอาเลยชี่
ทุกคนมา
เฮ้ยให้ กูยกตำแหน่งนี้ให้ชี้เลยอ่ะ
ที่รักชี้นะ
พี่รักชิน
มามาคุ้มของกิ้งหลบไปเอง
พี่รักชินนะ คือแบบ
เฮ้ยไอเด็กไอ ไอเตี้ยนั่นแม่งกวนตีน
แม่ง
ไม่หว่าที่บอกพี่รักชี้นะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่มาโยนถุงเล่นแล้วแบบไอ้เนี่ยแบบต้องโยนถุงเล่นพอทนนะมายกตุ๊กตาออกตอนที่เอาตุ๊กตาใส่ได้พอเลยอ่ะ
ค่อนข้างที่จะกูเปลี่ยนสีก่อนเลยไม่ใช่มงคลนะสีเฮียเนี่ย
ไอไอเด็ก
รู้สึกเหมือนกัน
เด็กเตี้ยมันกวนตีนมากอะ
โอ้ตายละ
อัน ชิ้นเล็กๆถุงเงินที่ปาไม่โกรธเท่าไหร่จนแม่งมาปาตุ๊กตากูนี่แหละไอ้เหี้ยกูสาวขึ้นรถได้
พี่จะบอกกับใต้เลย
โอเค
ชี้กำหมัดแล้วอะต่อยจอได้ต่อยแล้ว
มีเสียงหลอนกับไอ้นี่
เดี๋ยวยก
เฮนชิน
เดี๋ยวยกขึ้นรถก็ได้
เสียงอะไร
ยกขึ้นรถหน่อย ยกขึ้นรถหน่อย
เฮ้ย
อะไรข้างหลังตา
แล้วมันจะรักกูอะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้โห เข้า กำไรสองหมื่น เกือบสองหมื่นเนี่ยสองหมื่นเถอะ
พร้อมเพรียงกันมาก เป็นไงคะคุณต้าเมื่อกี้ออกหมดไซยัง
หมดแล้ว
แม่งเอ้ยจะเอาอะไรกับกูนักหนาเนี่ย หมดแล้วหมดแล้วสามลูก
ปอนพี่ปอนอยู่ข้างบนไปพี่ปอนอยู่ข้างบนไป พี่ปอนอยู่ข้างบนก่อนนะ พี่ปอนอยู่ข้างบนก่อนนะพี่ปอน
อืม
ทำอะไรอ่ะ
เขาอยู่ข้างล่างหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ทำ ทำอะไร มาแล้วทำอะไร รู้ไหมว่าพี่ต้อง กกล่อมตัวเองแค่ไหนไม่ให้โยนระเบิดพวงนั้นแล้วกด อี ลงมา
ใครเลื่อนรถถือเลื่อนนะหนูจะคนละ
นอกจากพี่แล้วคงไม่มีใครแล้วหรอมั้ง
ไปเลย
พี่ปอนลองไปดูดิ
เลวมาก เลวมาก
มีตัวอะไรบ้างพี่
โอ้โหมันเดินอยู่ตรงนั้นอะ
มีของสามชิ้นด้วยอ่ะชิตรงไหนวะ
ไม่โยนกูไปฟาดมันเลย เอ้า
ไม่ขอบคุณที่แบ่งเลย
เปิดตุ๊กตาได้แล้วนะ วิ่งชนเลยพี่ตุ๊กตาชนเลย
ลบแล้วลบแล้ว
อะไรนะ
พี่มันมัน
เออชนมันล้มแล้วพี่เอาตุ๊กตาฟาดต่ำเลย ชนให้ล้ม
แล้วทำไมไม่โก
ฟาดซ้ำฟาดซ้ำ
ตุ๊กตาพังตุ๊กตาพังตุ๊กตาพัง ไอ ตัวนั้นมันราคาเท่าไหร่
โอ้ย
เฮ้ยตาผมวิ่งมาไม่พูดอะไรเลยสักคำ แม่งวิ่งอย่างเดียวเลยอ่ะเตือนกูสักหน่อยก็ได้ชิบหาย วิ่งหน้าตั้งหน้าตื่นวิ่งมาตึ๊ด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 ก็บอกว่าเอ๊ะ
พี่ไม้
มันวิ่งปกติหรือมันวิ่งอะไรแม่งวิ่งเพื่อนเพื่อนแม่งวิ่งตามมาดุบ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 
พี่ไม้ พี่ไม้พี่ไม้ส่งขอเที่ยวไป
จ๋า
ตาการที่เขาปล่อยให้ชาวบ้านอย่างเราอยู่ด้วยกันมันหมายความว่าไง
แปลได้สองความหมาย
ความหมายแรก
อยากฟังความหมายหรือความฮะ
ความหมายแรกคืออะไร
เขาเชื่อว่าเราอยู่ด้วยกันเองได้
อ๋อและอีกความหมายหนึ่งอะ
เขาตายห่ากันหมดแล้ว
ขอให้เป็นความหมายแรกแล้วกัน ตาข้างหน้าเป็นหลุมนะดูจาก ไปก่อนเถอะไปก่อนเถอะ ตุ๊กตาน่าจะเอาใส่ไม่ได้ ดิ้นหล่นแน่ๆเลย ตัวนี้ได้อยู่ ไปไปไป ติดอะไร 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 ติดอะไรกูรู้แล้วว่าติดอะไร กูรู้แล้ว ยิงโดนก็น่าจะล้มเปล่าวะ
อืมกระสุนสุ่มอยู่นะพี่
สุ่มจัดอะสุ่มทุกกระบอก พี่ยิงใครสักคนให้ดูหน่อยอะฮะ
เดี๋ยว
เอา
save เถอะเรามูปิบเลยเพราะว่าตอนนี้มันเที่ยงคืน ไม่ใช่เที่ยงคืนดิตีหนึ่งยี่สิบห้าละ
อ้าว
มันก็แรงอยู่นะไป ครับวันนี้ ฝันดีครับทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้
ไม่เป็นไรอะ
ไม่พรุ่งนี้เลยคืนนี้แหละเพราะวันนี้วันเสาร์ละ วันนี้ ฝันดีครับบ๊ายบาย